ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยยังคงผจญกับโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชาวจังหวัดลพบุรีและประชาชนทั่วประเทศได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนขาดแคลนแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค บริษัททรัพย์ทิพย์จำกัดได้ส่งมอบแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อให้แก่โรงพยาบาล หน่วยงานสาธารณสุข หน่วยงานทหาร ตำรวจ สถานศึกษา หน่วยงานราชการท้องถิ่น ตลอดช่วงสถานการณ์โควิด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน รวม แปดหมื่นสามพันห้าร้อย ลิตร รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณและสิ่งของจำเป็น เพื่อใช้ในการสนับสนุนการป้องกันแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมเป็นเงินกว่า สาม ล้านบาท
บ้านโค้งรถไฟ เป็นชุมชนที่ติดกับบริษัททรัพย์ทิพย์มากที่สุดนะคะ ผู้ใหญ่ก็ขอเป็นตัวแทนของชาวบ้านโค้งรถไฟ ขอขอบพระคุณทางบริษัททรัพย์ทิพย์ และ ทีมงานของน้องๆบริษัททรัพย์ทิพย์นะคะ ที่ให้การช่วยเหลือชุมชน ไม่ว่าจะมีกิจกรรมต่างๆในชุมชนทางบริษัททรัพย์ทิพย์สนับสนุนโดย ทุกครั้งนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแทน ชาวบ้านโค้งรถไฟขอบคุณค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ ต่อเนื่องมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งระดับชุมชน ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ แม้กระทั่งทั่วโลกเรามีผลกระทบ พร้อมกันหมด หนำซ้ำกันยายน ปี สองพันสี่ ที่ผ่านมาช่วงปลายปียังเกิดอุทกภัยซ้ำ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกันเสมอมาผ่านกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมที่พวกเราได้ทุกคนได้ทุ่มเทได้ร่วมแรงร่วมใจ พัฒนาแล้วก็กระทำอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วเราก็ยังร่วมแรงร่วมใจ ให้กำลังใจผ่านกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ที่ร่วมกันเสมอมาครับ
ทรัพย์ทิพย์มีนโยบายในด้านความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม และสิ่งแวดล้อมนะโดยเราพยายามจะสร้างให้เป็นวัฒนธรรมองค์กร เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน เราได้รับรางวัลอุตสาหกรรมสีเขียวและ ซี เอส อาร์ ดี ไอ ดับเบิลยู ในระดับประเทศต่อเนื่องเป็นเวลาหลายๆปีนะครับ ทั้งนี้ วัตถุประสงค์ที่เราอยากให้ให้เป็นก็คือให้ บริษัทของเราเนี่ยอยู่ร่วมกับชุมชน แล้วก็พัฒนาเติบโตกับชุมชน อย่างต่อเนื่องต่อต่อต่อไปครับ